สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวแนะนำบุฟเฟ่799 ที่อารุยซูชิทองหล่อของเรา มาดูว่าปกติลูกค้าก็จะมีกินอยู่ที่ 499 ซึ่งเขามีของแถมของเขาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่วันนี้ซาโจจะมารีวิวว่า 799 เราเนี่ย แบบ พร้อมกับของแถมแทบจะพรีเมียมเลยนะครับ คือมาดูว่ามันมีอะไรน่าทานมั่งที่อยู่ในเนี้ย โดยมาตรฐานของบุฟเฟ่799อ่ะ เราเห็นกันหลากหลาย 499 ลูกค้าก็คงกินบ่อย ผมอยากสำหรับท่านที่มาทิน 799 มีอะไรฮะ ดูปลาดิบครับ 799 ของบุฟเฟ่ปลาดิบเรานะครับ ก็จะมีฮามาจินะครับ มีทูน่า มีแซลมอน มีต่างๆ พวกนี้นะครับ แต่ไฮไลท์ที่สุดของเขามีของแถมนี่ครับ มาดูในบุฟเฟ่799 นี่ อันนี้คือข้าวน้อยมาก เป็นเนื้อ top ฟัวกราวากิว A4 นะครับ แล้วก็เนื้อ top ปลาไหลนี่ฮะเนี่ยสั่งได้ข้าวน้อย เนี่ยนี่สำคัญนะฮะเนี่ย มีตับห่าน ข้าวน้อย ปลาไหล นี่ฮะกินได้ไม่อั้นอันนี้โฮตาเตะนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับบุฟเฟ่นะครับซาโจก็เป็นหนึ่งบุ๊กที่อยากจะให้ลองกันนะครับ ที่อารุยทูทองหล่อเปิดทุกวันนะครับ เดี๋ยวแวะมาลองกัน สำหรับวันนี้ก็อยากให้เห็น อยากให้ลอง สวัสดีครับ